วันนี้เรามาทำกล้วยทอดหัวมันทอดนะคะ อุปกรณ์ในการผสมก็มีพร้าวมะพร้าวขูด มีน้ำตาล มีน้ำปูนใส แล้วก็มีเกลือนะคะ แล้วก็มีงา เดี๋ยวมีแป้งนะคะ แป้งตัวนี้มีแป้งสาลี่มีแป้งข้าวเจ้าที่เขาผสมไว้แล้วนะคะ แล้วก็เรามาผสมแป้งกันค่ะ ใช้มะพร้าวขูดประมาณครึ่งกิโลนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เรามาขย้ำมะพร้าวกันก่อนค่ะ เราก็มาใช้แป้งประมาณครึ่งกิโลเหมือนกันนะคะ ใส่แป้งลงไปในพร้าวนะคะ ใช้น้ำตาลประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่น้ำปูนใส่นะคะ ใส่น้ำเย็นลงไปด้วยนะคะ แล้วมาคนให้เข้ากันนะคะ น้ำเย็นทยอยใส่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนว่าเข้ากันดีแล้วนะคะ มันจะได้แบบนี้นะคะ ใส่อาลงไปนะคะ วันนี้เราใช้เป็นหาข้าวนะคะ มาคนให้ข้าวกันนะคะ แล้วก็ผักตั้งไว้ค่ะ เราก็ใส่น้ำปูนลงไปในน้ำนะคะ เรานำหัวมันมาปอกเปลือกนะคะ หัวมันวันนี้ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ นำหัวมันมาคว้านเป็นชิ้นนะคะ ไม่ต้องหน้าหมากนะคะ แล้วก็นำไปแช่ในน้ำปูนนะคะ แล้วก็มาเตรียมกล้วยกันต่อนะคะ คว้านเป็นชิ้นไม่ต้องหน้าหมากค่ะ
เอาปืน เดี๋ยวเอาตรงนั้นชุดก่อน
คว้านกล้วยเสร็จนะคะ เรามาตั้งน้ำมันกันเลยค่ะ
โอเค
นำลงไปทอดนะ
รอบนี้เราทอดกล้วยกับมันนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ กล้วยทอดแล้วว่ามันทอดนะ